สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Re v i e วิกันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับและวันนี้นะครับก็มาพบกับดราก้อนบอล After f u t u r e กันอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ดําเนินมาถึงตอนที่12แล้วใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีปัญหาใช่ไหมครับสำหรับเรื่องนี้ผมเลยมีวิธีแก้ปัญหาให้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูันดีกว่านะว่าวิธีที่ผมหามาให้เนี่ยจะเหมาะสมกับคุณบ้างหรือป หลายคนคงประสบปัญหาใช่ไหมครับอยากจะดูมากเลยตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะครับสำหรับรัก g ั n บอล l AF นะครับซึ่งแน่นอนแหละว,ว่าผมมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับสามารถแก้ปัญหานี้ให้คุณได้เลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็คงไม่เคยใช่ไหมเนี่ยคุณแสคสไปว่าก,ากาก้าแชร์และทำการโหลดซะเห็นไหมโหลดเร็วมากๆเลยไฟแค่10 m เมกเท่านั้นนะครับเียก้ว่าไม่เปลืองเลยนะครับก็เลยเลยนะครับคุณก็เข้าไปเลยครับกดเริ่มแล้วก็สร้างตัวละครก่อนเลยอ่ะผมเอาไ้หนวดทองนี้แล้วกันเนาะ และพอเข้าไปเสร็จปั๊บเห็นไหมครับมันจะมีวิดีโอเยอะมากๆเลยนะครับวิดีโอมาแรงตอนนี้วิดีโอสั้นๆนะครับก็สามารถโหลดได้เลยมันแยกหมดหมู่ชัดเลยนะครับเกมอยากจะดูเกมก็เข้าไปได้เลยบันเทิงมีเรื่องบันเทิงมากมายนะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าทุกคนนะครับต้องอยากดูช่อง OverReview อยู่แล้วงั้นเราก็เซิร์ช OverReview ไปเลยนะครับ over re view นะครับ over review อ่านี่ครับจะมีคลิปทุกคลิปของผมเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็สามารถรับชมได้เลยและคุณก็สามารถส่งไฟล์ได้เลยนะครับให้กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆนะครับสามารถส่งไฟล์แชร์ไฟล์กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองลองดูให้นะอ่ายไหมทีนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะครับถ้าคุณเนี่ยรับชมช่องผมอยู่แล้วเพื่อนถามว่าเอ้ยเองดูอะไรอยู่คุณสามารถแชร์ไฟล์นี้ผ่านมือถือไปให้เพื่อนคุณได้อย่างสบายๆเลยแหละครับและสาหรับใครนะครับที่อยากจะโหลดแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ s c คิป t ั่นนี้เลยนะครับก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับสนใจนะครับซึ่งมันสะดวกสบายมากแล้วก็คุณนับ <ม>สามารถดูดดนคลิปนี้ได้โดยไม่มีโฆษณาด้วยสบายๆเลยฝากไวเดวยละกันนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้เดคิปชั่นนะครับไปโหลดกันแล้วกันเนาะ ด้วยความเดิมจากตอนที่แล้วท่านมหาเทพนะครับกับไคโอชินได้วางแผนให้โกฮังกับเบจิต้านะครับไปต่อสู้กันที่ดาวดวงอื่นพอหากต่อสู้กันที่ดาวโลกแล้วดาวของโลกก็คงจะย่อยสลายไปแน่นอนแหละครับพอตอนนี้พลังของทั้งสองคนมันมากมายมหาศาลนะครับเกินกว่าที่โลกจะรับไหวแล้วเมื่อโกฮังทําการขอพรเสร็จนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ผนึกมังกรชั่วร้ายได้คลายออกมาแล้ว โกคูนะครับเขาได้หลุดออกมาจากตัวเทพเจ้ามังกรซึ่งตอนนี้นะครับโกคูยังอยู่ในสภาพเด็กเหมือนในรักต้นวันจีทีเลย่อยังชั่วหน่อยครับที่คุณพ่อไม่เป็นอะไรทันใดนั่นเองเทพเจ้ามังกรนะครับได้ระบายความรู้สึกอึดอัดของเขาออกมาเจ้าซุนโกคูขัดแข้งขัดขาข้ามาโดยตลอดในที่สุดตอนนี้ข้าก็ได้เป็นอิสระเสียทีบ้าชมัดข้าจะต้องชนะครั้งนี้ให้ได้ข้าจะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นนรก ตอนนี้พลังของข้าเพิ่มมากขึ้นและข้าจะแสดงให้พวกเจ้าได้รู้ถึงความหวาดกลัวและต้องจำนนต่อพลังของข้าให้ได้ทนาดนั่นเองเทพเจ้ามังกรได้หายไปต่อหน้าต่อตาพวกโกฮังเลยล่ะครับตอนนี้คุณพ่อยังหายใจอยู่แต่ชีพจรของคุณพ่ออ่อนมากเลยผมแทบจะสบัดพลังของคุณพ่อไม่ได้เลยครับอย่าเป็นห่วงไปเลยครับคุณโกฮังใครจะไปรู้ล่ะครับว่าคุณโกคูควบคุมพลังด้านลบมาตลอด3ปีนี้ผมมั่นใจว่าคุณโกคูจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่สําคัญที่สุดเลยคือเราจะต้องทําตามแผนที่เราวางไว้ครับก็ดีเลยผมจะส่งพวกคุณไปก่อนนะครับ ทันใดนั่นเองท่านไคโอชินนะครับทำการส่งนักรบทุกคนไปทําการต่อสู้ในซุกสถานที่เลยเอาล่ะทุกคนพร้อมกันหมดแล้วนะครับกิลพวกเราเองก็มาตามหาปีศาจมังกรกันเถอะเอาล่ะข้าหาเจอแล้วอยู่ทางที่เมืองที่ตะวันออกสินะทันใดนั่นเองท่านไคโอชินจึงต้องรีบมุ่งหน้าไปพวกมนุษย์ทั้งหลายจงรับรู้ถึงความน่ากลัวซะข้าจะเป็นผู้ปกครองที่แห่งนี้เองท่านไคโอชินเขาไม่รอชา้ารีบไปด้านหลังนะครับแล้วก็ทําการนะครับใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพิบตา พามาหาโกเทนในทันทีแกเองสินะคู่ต่อสู้ของฉันแกบน5ดาวใช่ไหมงั้นก็อูชินรอนสินะฉันเองคือคนที่จะปราบแกยังไงล่ะฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีรอดไปได้เด็ดขาดอะไรกันแกคิดว่าคนอย่างแกจะมาขัดขวางข้าหรือไง แน่นอนฉันจะมาขัดขวางแกว่าแต่แกเกิดมาจากพรข้อไหนล่ะข้าเองเกิดจากพรที่พวกเจ้าเนี่ยเข้าไปขอให้ฟื้นคืนชีพพวกมนุษย์ที่ถูกมนุษย์ดัดแปลงฆ่าตายไงล่ะเจ้าเซลยังไงล่ะมนุษย์ดัดแปลงงั้นหรอเข้าใจแล้วล่ะฉันเองก็เคยได้ยินคุณพ่อพูดถึงการต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงมาบ้างเหมือนกันโอ้เคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมงั้นก็เริ่มกลัวข้าแล้วแหละสิหมดการสนทนาแลหรือยังข้าไม่กลัวหรอกมาเจอกันดีกว่า เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางฝั่งท่านมหาเทพในที่สุดก็เริ่มแล้วสินะหวังว่าพวกนั้นจะทําได้ดีกคูเองเจ้าก็ทําได้ดีในส่วนของเจ้าแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าพวกนั้นละกัน และเจ้าพวกโกฮังกำลังเจอบททดสอบที่สำคัญซสด,ด้วยข้าก็ได้แต่ภาวนาให้พวกนั้นทำให้สำเร็จและนำความสงบสุขกลับมาสู่โลกและจักรวาลดังเดิมเหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันนะครับระหว่างโกเทนกับอูชินรอนอีกหนึ่งครั้งโง่จริงๆดีคิดจะมาต่อสู้กับซูเปอร์โอชินรอนคนนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการแกเองแต่เมื่ออูชินรอนพูดจบนะครับโกเทนรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงทำการต่อยขวาใส่อูชินรอนแต่อูชินรอนสามารถหลบได้ทันควัน ทั้งสองคนผัดกันรุกผัดกันรับอย่างสูสีตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราจะยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะโกเทนเขาพยายามต่อยซ้ายเข้าหาอูชินรอนแต่อูชินรอนสามารถกระโดดหลบไปได้ทันเวลาหลบเก่งมากใช่ไหมเงินเอานี่ไปกินละกันพลังคลื่นเตาสถานฟ้า ่วนเจ้าอูชินรอนมันทําการปัดพลังของโกเทนไปได้อย่างง่ายดายแต่โกเทนเขายังไม่ลดละในการต่อสู้เขารีบพุ่งไปใช้เข่าซ้ายของเขากระแทกใส่อูชินรอนอูชินรอนสามารถบล็อกไว้ได้อย่างง่ายดายเช่นเดิมเจ้าอูชินรอนพยายามต่อยซ้ายเข้าหาโกเทนแต่โกเทนนะครับใช้ความเร็วของเขาก้มหลบได้โกเทนก็ทําการเตะซ้ายเข้าหาอูชินรอนแต่อูชินรอนสามารถรับลูกเตะของโกเทนไ้ได้และทําการเวียงโกเทนกระเด็นไปไกล กระจอกสิ้นดีเอานี่ไปกินหน่อยละกันเกรนแคนนอนใครจะยอมกันล่ะเอานี่ไปหน่อยละกันเรียบร้อยแล้วสินะดูทีท่าแล้วจะมีแค่ปากสิไอเจ้าหนุ่มน้อย แต่ทนาดนั้นเองโกเทนนะครับได้มาอยู่ด้านหลังของอูชินรอนโดยที่อูชินรอนแทบไม่รู้ตัวเลยเกือบไปแล้วนิดเดียวเองดีนะที่หลบได้ทันเวลาเป็นท่าที่ไร้กาดดีนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าจะสามารถหลบเกรนแคนนอนและสามารถเคลื่อนที่มาด้านหลังข้าได้ทั่วพิตาขนาดนี้แต่ตะกี้นี้ข้าเผลอสุป,ปมาเจ้าไปนิดเดียวเองสงสัยต้องกลับคำพูดแล้วละสิโชคดีจริงๆการฝึกฝนในห้องการเวลาได้ผลจริงๆด้วยก็เลยทำให้การต่อสู้บนดาวที่มีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลก10เท่าแบบนี้เราเลยสามารถต่อสู้ได้แบบสบายๆส่วนมันน่าจะยังไม่ชินกับแรงโน้มถ่วงสิบเท่าเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เปรียบตรงนี้ในการที่ต่อสู้กับมันเฮ้ยพอนมเมื่อกี้เน ไปแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นคนนี้ค้าเอาจริงแล้วนะเทดนนั่นเองนะครับเจ้าอูชินรอนทําการเบ่งพลังของตัวเองขึ้นมาดูเหมือนว่ามันจะบูตอัพพลังตัวเองขึ้นมาให้สูงมากกว่าเดิมแล้วดีเลยแฮะถ้าอย่างนั้นฉันขอเอาจริงด้วยละกันยา โกเทนเขาเบ่งพลังของตัวเองขึ้นมาและเขาได้กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซยา่าคันที่2แล้วเข้ามาเลยฉันพร้อมอยู่แล้วฉันพร้อมที่จะต่อสู้กับแกสเสมอเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางฝั่งเบจิต้านะครับดูเหมือนว่าเบจิต้าตอนนี้เขาก็เฝ้ารอเลยครับว่าเมื่อไรไครโอชินจะส่งศัตรูมาให้เขานะครับแต่ดูเหมือนว่าบนดาวที่เบจิต้าไปจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นด้วย แกเป็นมนุษย์งั้นเหรอโอ้วันนี้ช่างโชคดีเหลือเกินไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานานแล้วจำได้ว่ารสมันหวานหวาน,วน,วนกรุบกรึบอร่อยอร่อยถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็รีบใส่หัวไปซะไอ้เจ้าบ้า พูดอะไรของแกแกตั้งหากที่ต้องร้องขอชีวิตข้านะเจ้าปีศาจไม่รอช้ามันตั้งใจจะกินเนื้อของเบจิต้านะครับมันพุ่งมาด้วยความเร็วแต่เบจิต้านะครับยืนเฉยและใช้ฮาคิสังเกตนะครับเรียกได้ว่าข้ามเรื่องเลยนะสำหรับวันพีนะพี่แกนะครับไม่ต้องทําอะไรเลยนะครับเจ้าปีศาจตัวนั้นก็ได้ตายไปแน่นอนเลยครับว่าตอนนี้นะครับเบจิต้าเขาเฝ้ารอแหละครับศัตรูตัวต่อไปของเขาจะเป็นใคร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรักขั้นวรเอในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนนะครับจะแยกย้ายกันไปเพื่อจัดการเทพเจ้ามังกรซึ่งแต่ละตัวที่มาเนี่ยแต่ละตัวก็เรียกได้ว่ามีความช่วร้ายอยู่เหมือนกันเลยนะเราก็มารอรับชมแล้วครับว่าพวกเขาจะสามารถช่วยซุนโกคูได้หรือเปล่านะครับก็ขอความร่วมมืออีกทีหนึ่งนะครับว่าอย่าสปอยเลยครับผมรู้แหละบางท่านอาจจะเคยรับชมมาแล้วแต่ว่าช่องผมไม่เคยทำไงครับผมตั้งใจทํามาเพื่อบางท่านที่ยังไม่เคยรับชมจริงๆนะครับแล้วก็ต้องการรับชมในสไตล์ของผมผมฝากไว กดซับสไคร้และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับเวลากดซับอย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Facebook Fanpage ผม Over Review นะครับอันนี้ก็สําคัญเหมือนกันนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสาหรับวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้จะเป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับรากนวลนะครับซูเปอร์มังงะนะครับซึ่งแน่นอนหรือว่ามังงะตอนใหม่มา อย่าลืมรับชมพรุ่งนี้มันก็โคตรสำคัญเหมือนกันนะครับดยคลิปนะครับก็จะลงประมาณ4ี่โมครึ่งนะครับก็อย่าลืมรับชมและกันสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ